สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาซ่อมประตูรั้วครับไอ้กรตรงนี้ครับ มันเสีย คือด้านนี้ครับด้านในมันเปิดได้ครับหมุนแล้วไอ้ เดือยตัวนี้มันเข้าออกได้แต่พอ ด้านนอกครับ ด้านนอกตัวนี้บิดปุ๊บมันไม่ มันไม่ยอมเข้าออกเดือยตัวนี้มันไม่เตะครับมันไม่ เดี๋ยวเราจะมาถอดดูกันครับว่าข้างในเป็นอย่างไร ครับแล้วจะซ่อมได้ไหมเดี๋ยวเรามา ดูกันครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดตัวนี้ครับมี สกรูตรงนี้ ตรงตรงนี้ แล้ว ด้านนอกก็เช่นเดียวกันครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการถอดกันถอดด้านนี้ใช้ นี่ ไขควง อ่าออกอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ ถอดออกครับ อืมอ๋อ ตรงนี้ ข้างในเขาก็จะมี ร่อง นะครับใส่แกนตัวนี้ ข้างในครับ ข้างในแกนตัวนี้ มันเข้าไปข้างใน ตัวนี้ไม่เข้าไม่ไปเตะนะครับไม่ ไม่นั้นก็เลยไม่สามารถที่จะถอดออกแล้วนะครับตรงนี้เดือยของเขาครับเดือยของเขามันหลุดเข้าไปข้างใน นะเมื่อเอาฝาประกบเข้าไปปุ๊บมันไม่ติดกันครับมันไม่ติด มันก็เลยไม่ทำให้สามารถที่จะเปิดได้เดี๋ยวเราจะทำการเปิดอีกด้านหนึ่งครับเพื่อจะดึง สลักตัวนี้ครับสลักตัวนี้ให้ออกมาเห็นไหมครับดึงออกมาได้เดี๋ยวต้องหาอะไรเข้าไปหนุนฝั่งนู้นเพื่อให้สลักเนี่ยโผล่ออกมาฝั่งนี้ เพื่อที่จะตัวนี้จะไปเกี่ยวกับสลักของเขาครับตัวนี้ ตัวนี้ เนี่ยสามารถถอดออกมาได้เห็นไหมสลักของเขาจะเป็นสลัก เกีย สลัก เหล็กครับ เดี๋ยวหาอะไรหนุนข้างในเพื่อให้ดึงตัวนี้ออกมาครับ อันนี้ของเขาทำนี่เขาใช้ เทปกาว เทปกาว ติดไว้ตอนนี้ผมจะใช้ยางตัวนี้ครับ ใช้หนุน หนุนสลักครับเข้าไปตรงนี้ใส่เข้าไปตรงนี้เดี๋ยวตัดยางให้พอดีแล้วใส่เข้าไปครับเพื่อที่จะ หนุนสลัก หนุนสลักตัวนี้ครับให้ ไม่ให้เข้าไปลึกเข้าไปลึกครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาอันนี้ ยางเนี่ยตัด เป็นเส้นแล้วก็ใส่เข้าไปให้หนุนตัวนี้ครับ เดี๋ยวทำการตัด ยางให้เป็นเส้นเล็กๆอันนี้ก็น่าจะ ได้อันนี้เป็นการแก้ปัญหา
นี้ ตัดให้พอดี
เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป หรือจะใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้ครับ แต่ผมเลือกใช้เป็นยาง หนังยางยางในรถจักรยาน เพราะว่า มันจะได้ทนครับมีแรงยืดหยุ่นมีทน ทน น้ำ ใส่เข้าไปข้างในนี่ครับ ใส่เลือกเอาตามความพอเหมาะครับ แบบ มันหนุนเข้าไป ความยืดหยุ่นนะครับพอหนุนเข้าไปปุ๊บตัวสลักตัวนี้จะเข้าไม่ไม่ลึกแล้วครับแต่ก่อนเข้าลึกอันนี้จะเข้าไม่ลึกแล้วครับ ได้ทั้งสองฝั่ง ก็ใส่เข้าไป นี่ครับใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ดันออกได้ อ่าฮะอ่าเดี๋ยวลองไปใส่ครับ ลองไปใส่ที่ประตู ใส่ตรงนี้ครับมันเข้าข้างในมันจะเป็น สลักตรงนี้ตอนนี้ ตอนนี้ครับผมก็ได้ใส่สลักเข้าไปก่อนแล้วครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วผมเอา ตัวนี้ครับประกับ ตัวนี้ประกบเข้าไปครับ ประกบเข้าไปใส่ ที่เราใส่ยางข้างในแล้วนะครับใส่ยางข้างใน แล้วทำการประกบเข้าไปด้านนี้ ครับ อันนี้ เอาสกรูใส่ครับตัวนี้ สกรูใส่เอาไว้ก่อนเราจะทำการขันกันครับตัวนี้ขันสกรูให้แน่น ใส่ด้านหนึ่งก่อนครับ ให้แน่นเลยด้านนี้
ด้านนี้ด้านนี้ด้านหนึ่ง เอาละ
ด้านนั้นนี้ผมสามารถที่จะเปิดได้ด้านนี้เห็นไหม ดึงเหลืออีกด้านหนึ่งครับด้านหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาใส่เอาประกับมาใส่ครับถึงนี้ ที่เห็น เอาอาศัยตรงร่องครับนี่หนุนเข้าไปได้แล้วครับพอนี้ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเกี่ยว กับ สลัก นี้เราก็ทำการขันสกรูให้แน่นครับ
เอาให้แน่นเลยครับ
แน่นแล้วครับตอนนี้ กลอนประตูทั้งสองฝั่งนี่ก็สามารถที่จะเปิดปิดได้แล้ว ด้านนี้ ด้านนี้ก็สามารถที่เปิด ปิดเดือยตรงนี้ได้แล้วครับนี่ลองปิดดู ปิดดูครับ ด้านนี้ เรียบร้อยเปิดได้ไหม ได้ครับเรียบร้อย อ่ะแล้วด้าน นี้อีกล่ะ มาดูดิ เปิดอ่าปิด ปิดเปิดได้ไหม อ่าได้แล้วครับตอนนี้ เรียบร้อย ก็ซ่อม นะกลอนประตู ที่เป็นลูก ไอ้เขาควายตรงนี้ได้โดยการใช้ นะหนังยางครับตัวนี้ อุปกรณ์ก็ง่ายๆใช้หนังยางตัวนี้ สามารถที่จะหนุนได้แก้ปัญหาได้ครับหนังยาง นะใช้ได้เลย ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในงานช่าง ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับนี่ เรียบร้อย